แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สามสิบเอ็ดงานอดิเรกแปลกๆทั้งสองคนเดินเข้าไปในบ้านเมื่อคนที่ช่วยงานอยู่เห็นซ่งสือชู ก็โบกมือยิ้มทักทายนาง งานที่หาเงินในหมู่บ้านตัวเองได้เช่นนี้ก็มีไม่มาก จึงต้องคว้าเอาไว้ให้ดี ซ่งสือชูเดินวนไปรอบหนึ่งแล้วเดินไปข้างๆหัวหน้าหมู่บ้านที่นั่งอยู่ใต้ร่มไม้เงินยังพอมีอยู่หรือไม่เจ้ากะ ไม่เยอะแล้วมาตรฐานของเจ้านี่ช่างสูงยิ่ง กระเบื้องก็ต้องใช้ที่ดีที่สุดถ้ามีเงินอีกสักยี่สิบตำลึงก็ไม่แน่ว่าจะหามาได้ หัวหน้าหมู่บ้านพูดแล้วใบหน้าที่ขมวดคิ้วอยู่ก็หัวเราะออกมา กวาดสายตามองหมู่บ้านที่อยู่รอบทิศ หมู่บ้านใดเล่าจะมีบ้านหลังใหญ่โตที่หรูหราฟุ่มเฟือยขนาดนี้กัน จากนี้ไปที่นี่ก็จะเป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านแล้ว เช่นนั้นใช้หมดแล้วค่อยมาหาข้า ซ่งสือชูพึงพอใจสุดๆกับบ้านหลังโตที่สร้างใหม่ ทั้งยังกำชับกับหัวหน้าหมู่บ้านอีกว่า ให้สร้างอ่างอาบน้ำที่ระบายน้ำคล่องๆไว้ที่ห้องหับในเรือนด้วย รู้แล้วแล้วดูเสร็จแล้วก็ไปทำการค้าของเจ้าต่อไปอย่ามาเกะกะ มองดูเกวียนด้านนอกสามสี่เล่มที่มาส่งกระเบื้องแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านก็สะบัดแขนเสื้อไล่ซ่งสือชูออกไป ซ่งสือชูเดินออกมาจากในเรือนพร้อมกับซูซื่อ ทันใดนั้นซูซื่อก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้แล้วพูดว่า เฉียนเหล่าโค่ถามว่าเมื่อไหร่เจ้าจะว่าง เขาเช่าร้านไว้ในเมืองร้านหนึ่งขาดแค่คนมีฝีมือแล้วเท่านั้น ให้เขามาพรุ่งนี้ก็ได้เจ้ากะเรือนหลังนั้นของข้ายังสร้างไม่เสร็จ ไปสอนเขาที่นั่นก็ได้แค่อย่างสองอย่างเท่านั้นเอง ซ่งสือชูนึกถึงบะหมี่ตัดตอนกลางวัน ในเมืองถงนี้นางยังไม่เคยได้ยินบะหมี่ตัดมาก่อนเลย คิดคิดดูแล้วถ้าเฉียนเหล่าโค่หัดเป็นแล้วธุรกิจต้องดังระเบิดแน่ ร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่ง มีอาหารเลิศรสหนึ่งจานก็จะเรียกลูกค้าเข้ามาได้อย่างไม่ขาดสาย เห็ดมีกระทะร้อนบวกกับบะหมี่ตัดธุรกิจของเฉียนเหล่าโค่ต้องดีแน่ ถ้าเขามีหัวธุรกิจหน่อยล่ะก็ ไม่แน่ว่าทำเป็นเหมือนแฟรนไชส์ร้านอาหารพื้นบ้านซาเซียนก็เป็นได้ ซ่งสือชูกลับไปบนเขานำยาที่ผสมไว้เสร็จแล้วใส่ไปในหม้อ แล้วต้มไปสักพักบีบจมูกแล้วดื่มยาจีนลงท้องไป ยาไหลลงสู่ท้องรสชาติแปลกๆก็ทำให้ซ่งสือชูอาเจียนแห้งเสียงหนึ่ง เมื่อเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นกู้จิงหยวนและซ่งวินที่ยืนอยู่ด้านหน้า เจ้าซาลาป้าน้อยมีสีหน้าลนลานผลักกู้จิงหยวนออกไป แล้วรั้งแขนเสื้อของซ่งสือชูไว้ ท่านแม่ท่านป่วยแล้วท่านพักผ่อนให้ดีรักษาตัวไปนะขอรับ ซ่งอวินพูดแล้วก็ลากซ่งสือชูเข้าไปในถ้ำจากนั้นกดร่างนางลงบนเตียงหินที่ปูไว้อย่างดี ท่านแม่ข้าจะต้มไข่ให้ท่านกินไข่แล้วร่างกายก็จะดีขึ้นขอรับ ซ่งสือชู นางไม่ได้ป่วยนี่ ยาที่กินเข้าไปแค่ทำปฏิกิริยากับสารพิษในร่างกายเท่านั้นเอง มีแต่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ร่างกายดีขึ้นมาได้ แต่ว่าต่อให้ดีแค่ไหนก็เป็นแค่คนอ้วนๆตัวกลมๆอยู่ดีอยากจะผอมลงก็ต้องพึ่งการออกกำลังกายและการขจัดสารพิษ ครั้นอยากจะลุกขึ้นมานั่งก็โดนซ่งวินกดลงไปอีก แรงของเจ้าตัวน้อยนั้นไม่เยอะแต่ว่า น้ำตาที่คลอเบ้านั้นเห็นแล้วก็ทำให้น่าเวทนาพอทนเลย พี่ใหญ่กู้ท่านรีบมานี่เร็วช่วยข้าดูแลท่านแม่หน่อย ซ่งวินเห็นซ่งสือชูไม่ฟังจะลุกอย่างเดียวก็ตะโกนออกไปข้างนอกอีกรอบ คำพูดของซ่งสือชูจุกอยู่ในลำคอ ลูกชายเรียกกู้จิงหยวนว่าอะไรนะ พี่ใหญ่กู้ กู้จิงหยวนโตกว่านางสองปีเรียกอายังดูเด็กไปด้วยซ้ำซ่งสือชูเห็นสายตาของกู้จิงหยวนก็รู้สึกว่าแปลกอยู่หน่อยๆแล้วก็เริ่มคิดว่ากู้จิงหยวนมีนิสัยแปลกๆที่ชอบทำตัวเป็นเด็กอะไรแบบนี้หรือเปล่า กู้จิงหยวนที่อยู่ๆก็เด็กกว่าอย่างไม่ทันรู้ตัวก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน คนแซ่ซ่งสองคนนี้ต่างก็รับมือได้ยากทั้งสิ้น สตรีที่อยู่ตรงหน้าเป็นคนที่มองทะลุได้ยากที่สุดในชีวิตของเขา ส่วนเด็กน้อยคนนี้ก็ฉลาดราวกับปีศาจ เขาก็ไม่อยากจะเป็นพี่ใหญ่กู้อะไรทั้งนั้น ข้าไม่ได้ป่วยยานั่นเป็นยาลดน้ำหนัก กินไปสักระยะหนึ่งก็จะผอมลงซ่งสือชูรีบอธิบายออกมา ซ่งวินจ้องหน้าผู้เป็นมารดาไปสักพักใหญ่ๆเมื่อแน่ใจว่าร่างกายของนางไม่ได้เป็นอะไร ก็ลงไปนั่งกับพื้นแล้วถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง ข้าตกใจหมดเลยขอรับ ซ่งสือชูสัมผัสได้ถึงความสุขของการเลี้ยงเด็กแสบอีกครั้งความสุขที่บริสุทธิ์ ยื่นมือลูบไปที่หัวของซ่งวินแม่ทำข้าวปั้นให้เจ้ากินนะ เจ้าไปอยู่กับพี่ใหญ่กู้ของเจ้าก่อน ซ่งสือชูพูดแล้วก็มองไปทางกู้จิงหยวนรอบหนึ่ง กู้จิงหยวนแซงทำเป็นไม่เห็นความเหนือกว่าในแววตาของซ่งสือชู ข้าวปั้นเป็นของอร่อยพื้นบ้านของลูกหลานแถบสานซีกานซู หนิงเซี่ย ตอนที่ซ่งสือชูไปที่เจดีย์ห่านป่าใหญ่ก็เคยกินที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง ใช้แป้งเกาเหลียงกับแป้งข้าวโพดทำรสชาติเลอเลิศรสสัมผัสดี มีความหนึบวิธีทำก็ง่ายชาติที่แล้วซ่งสือชูก็ไม่ใช่สายกิน แต่ว่าตั้งแต่ที่ย้อนเวลามามีลูกชาย จึงมีความชื่นชอบเกี่ยวกับของอร่อยไปเลย มองดูเจ้าซาลาเปาเปาน้อยกินเข้าไปคำโต เคี้ยวลงท้องดังกรุบๆในใจนางก็เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ กู้จิงหยวนนั้นโชคดีอาศัยบารมีของซ่งวิน เลยได้ส่วนแบ่งข้าวปั้นชามโตไปด้วย กินไปแล้วชามหนึ่งหน้าผากก็มีเหงื่อซึมออกมาน้อยๆ กู้จิงหยวนมองไปทางซ่งสือชูจู่ๆก็ในใจก็ผุดความคิดแปลกๆขึ้นมา เขาอยากจะกระพาตัวนางกลับไปเป็นแม่ครัว ไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือว่าบะหมี่ตัดข้าวปั้นก็กินได้จนท้องเขาอิ่มแปร่ สายตาของกู้จิงหยวนจงแจ้งเกินไป ซ่งสือชูหันไปประจันหน้าสบตากับเขาพอดีผ่านไปสักพัก หน้าที่เต็มไปด้วยหญ้าย้อมสีของกู้จิงหยวนก็ถูกชะล้างออกไป ใบหน้าเกลี้ยงเกลาเรียวงามที่ดูป่วยซึม ท่าทางยามเลิกคิ้วนั้นช่างดูสง่างามมีคุณธรรมอันสูงส่ง แต่เมื่อดวงตาคู่งามลืมขึ้นทั้งเฉียบคมและเย็นชา เหมือนดั่งแม่ทัพจอมเย็นชาไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ก็ดูดีไปหมดมองไปนานๆแล้วก็คลับคล้ายคลับคลาว่าคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่หน่อยๆนวดคลึงหน้าผากแล้วซ่งสือชูก็รู้สึกแปลกๆคนที่หน้าตาดีขนาดนี้ ทำไมนางถึงคุ้นตาได้หลักเคยเจอกันที่ไหนนะนึกไม่ออก จะว่าไปก็สำนวนที่ว่านั้นก็จริงอยู่ที่ว่าคนที่หน้าตาดีก็หน้าตาดีเหมือนกันหมด ส่วนคนที่หน้าตาอัปลักษณ์กลับมีหลากหลายรูปแบบจนนับไม่ไหว มองซ่งวินที่ยืนอยู่ข้างกู้จิงหยวนไปอีกรอบแม้ว่าเจ้าตัวน้อยจะกินอิ่มแล้ว หน้าที่ตอบเสียจนเหมือนกับผู้ลี้ภัยแอฟริกาก็มีเนื้อเพิ่มมาอีกชั้นแล้ว พื้นฐานไม่เลวเลยขุนให้อ้วนแล้วก็คงจะเป็นเจ้าซาลาเปาเปาน้อยที่ดูดีสินะ แต่ถ้าเทียบกับกู้จิงหยวนแล้ว อย่าเทียบเลยดีกว่า ต่อให้ตากับคิ้วจะเหมือนกันมาก จุดที่เหมือนกันอันน้อยนิดนั้นก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนจนถูกมองข้าม มองพอหรือยัง กู้จิงหยวนยิ้มขึ้นมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ถูกคนจ้องขนาดนี้เขาก็ต้องอึดอัดแน่ แต่ยามนี้ถูกสตรีตรงหน้าจ้องเช่นนี้ความรู้สึกก็ไม่ได้เหมือนกัน หรือว่ารสนิยมในสุนทรียศาสตร์ของเขาจะไม่เหมือนกับคนปกติ มักรู้สึกว่าผู้หญิงอวบอ้วนคนนี้งดงามอยู่บ่อยๆเมื่อสำรวจดูความคิดของตัวเองแล้ว ใบหน้าของกู้จิงหยวนก็ราวกับถูกฟ้าผ่า ซ่งสือชูส่ายหัวมองพอหรือยังแน่นอนว่ายังไม่พอ หน้าตาดีขนาดนี้ก็เพื่อให้คนยนโฉมไม่ใช่หรือไง กินข้าวปั้นเสร็จไปหนึ่งชามซ่งวินก็เงยหน้าขึ้นมา ก็พบว่าบรรยากาศระหว่างกู้จิงหยวนกับซ่งสือชูนั้นดูแปลกไป เขารีตาลงไปนั่งยองที่พื้นแล้วก็ขำคิกคักเหมือนกับหนูที่แอบแทะไส้ตะเกียง พรุ่งนี้ข้าจะออกไปข้างนอกสักหน่อยเจ้าดูลูกด้วยนะ กู้จิงหยวนที่ดูแลเด็กมาหลายวันแล้วก็ส่งซ่งวินคืนซ่งสือชูอย่างเป็นทางการ ซ่งสือชูพยักหน้ามองหน้ากู้จิงหยวนแล้วพูดว่า ท่านยังต้องการหญ้าย้อมสีอีกหรือไม่คนที่ตามหาท่านในเมืองก็ยังมีอีกเยอะ เช่นนั้นก็รบกวนด้วยกู้จิงหยวนพยักหน้า ครู่เดียวกู้จิงหยวนก็กลายเป็นชายที่หน้าตาบ้านบ้านหน้าเหลืองซีด แต่ว่าต่อให้กู้จิงหยวนจะใส่เสื้อผ้าบ้านบ้านหน้าตาถูกบดบังไป แต่ยังคงมีรัศมีที่ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนเดิม ซ่งสือชูขมวดคิ้ววิเคราะห์อยู่สักพัก แล้วหาเศษผ้ามาจากในถ้ำเอาเข็มมาปัก แผ่นรองรองเท้าหนาๆผืนหนึ่งเสร็จแล้วออกมาให้ท่าน กู้จิงหยวนจ้องแผ่นรองรองเท้าไปหลายวินาที รอยยิ้มในแววตาก็ยิ่งลุกโชนขึ้นเรื่อยๆ ถอดรองเท้าออกแล้วยัดแผ่นรองเท้าเข้าไป ลองเดินอีกครั้งมีท่าทางเหมือนคนขาเป๋อยู่หน่อยๆ รัศมีอันแสนสง่าอะไรนั่นก็กลายมาเป็นชายขาเป๋ได้ในพริบตา โดนลดราคาไปครึ่งหนึ่งเลย